หนึ่งสี่เกมเดียวยี่สิบสอง elim โฮมโฮม
นี่ไง นี่ไง ยงงงล่วงสอง ล่วงสองแบบงงๆยังไม่ได้ทำอะไรเลย ดวงสาม มาดิ ปึ๊บ เฮ้ยตัวเพิ่งลงใหม่ดาว ดาวเฮ้ยไม่ตายสักตัว อะไรวะ
Triple kill.
ดาว ดาวเฮ้ย
Quadra kill.
ไม่ตายสักตัวไม่หมดตี้สักตัวเหรอเฮ้ย เอาเฮ้ยชุบกันปะเนี่ย ดาวเหมือนผมได้ยินเสียงใครเดินวะอุ้ยนี่ไง นี่ไงเดินอะไรตรงนี้น้องนี่ไง เฮ้ย ดาวหนึ่ง มาดิพุ่งเอาโล่ก่อนนะทุกคนผมไม่ได้พุ่งผิดนะครับ ดาวสองมาดิ เฮ้ย เอาคิวฟรีว่ะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง มาดิ ทำยาก่อนแล้วกู เลือดลดอย่างเร็วเลย นี่ไง ลงไปดิ เจ็บดาวสวย ไม่ตายวะ สวย ดาว ดาว ดาวหนึ่ง สวย อุ้ย ล่วงมาดิน้อง นี่ไง เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไก่โอของจริง